อาเล็กเผยความรู้สึกเมื่อโบว์ เมลดาเจอแซะแรงกลางไอจี อีกหนึ่งคู่ที่น่ารักและมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้งสำหรับพระเอกหนุ่มอาเล็ก ธีรเดชกับนางเอกสาวโบว์ เมลดา แต่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะมีหลายเสียงที่ออกมาชื่นชมความน่ารัก ก็เจอชาวเน็ตบางส่วนคอมเมนต์แซะแรง อย่างที่ผ่านมาสาวโบเจอแซะแรงกลางไอจีทำนองว่า อย่าสำคัญตนผิดจนคิดว่าคนส่วนใหญ่จะชอบหรือเชียร์ เปิดหูเปิดตา เปิดโลกทัศน์ตัวเองดูบ้าง ว่าคนทั่วๆไปเขาคิดยังไงกับคู่ของคุณ พวกคุณจะเห็นความจริงที่ว่าคนรักก็มีคนเกลียดก็เยอะ เรื่องนี้หนุ่มอเล็กก็ได้เผยผ่านสื่อว่าอย่าไปสนใจมากเลยแค่คอมเมนต์เดียวเอง เล็กจะคิดเสมอว่าถ้าตัวเราเองไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ปล่อยให้พวกเขาที่มาคอมเมนต์อะไรแย่ๆ แบบนี้เป็นเรื่องของเขาไป ไม่ต้องเอาเรื่องที่เขาหนักมาทำให้ตัวเราหนักไปด้วย แต่ถามว่าเป็นห่วงความรู้สึกโบไหมเป็นห่วงอยู่แล้ว แต่เล็กเชื่อว่าโบเป็นคนที่ค่อนข้างคิดบวกเหมือนกัน ถ้าเกิดมันไม่ได้มาทำอะไรให้เขาเดือดร้อนหรือเจ็บจริงๆ เขาก็คงไม่เอามาเป็นเรื่องสำคัญ เคสนี้เขาก็มาคุยให้ฟัง แต่ก็จะบอกเขาไปแบบว่า ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจ ยกเว้นแต่ว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นมาคอมเมนต์มันมีอะไรที่สามารถเตือนเราได้ หรือได้มองเห็นในอีกแง่มุมหนึ่งก็ลองเอามาดูว่าเราเป็นหรือเปล่า ถ้าเราเป็นจริงๆก็เอาไปปรับปรุงของเราเองแค่นั้นเองครับ